เริ่ม ดีใจมากเลยนะครับที่ได้มีโอกาสเข้ามา สอนน้องๆให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ จะมากน้อยแค่ไหนก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าน้องๆก็สามารถที่จะเอาเทคนิคต่างๆนะครับที่ผมสอนเนี่ยกลับเข้าไปทำได้ในชีวิตจริงเลยนะครับเพราะว่า ตัวเองเราเองก็มีร้านอาหารของเราเองอยู่แล้วนะครับแล้วก็ประสบการณ์เองเนี่ยก็สามารถที่จะมาแชร์ให้กับน้องๆฟังได้ครับ เชื่อว่าไม่จำเป็นต้องเป็นเชฟก็ได้นะครับก็คือว่าอาชีพทุกงานเลยเนี่ย มันอยู่ที่กับตัวเราด้วยเหมือนกันว่าเราสนใจนะครับว่ามากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าสมมติเราสนใจมากก็ควรที่ต้องออกไปหาประสบการณ์ให้มากขึ้นนะครับกับการทำงานนะครับไม่ว่ากับใครก็แล้วแต่ไม่ว่าทำกับทนายนะครับหรือว่าในแบงค์หรือว่าอาจจะเป็นคุณหมอรวมทั้งถึง อาชีพเชฟด้วยเพราะว่า อาชีพเชฟเนี่ยเป็น เหมือนกับ skill นะครับเป็น technical นะฮะเพราะว่ามันเหมือนกับว่าเราเนี่ยสามารถนำวิธีที่เราใช้เนี่ยไปสอนคนอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะเป็นอาจารย์นะครับมาสอนกับให้กับนักเรียนก็ได้นะครับหรือว่าตัวเองเนี่ยเป็นทำอาชีพนี้นะครับเพราะว่ามันเป็น ใช้ skill นะครับใช้เทคนิคต่างๆเพื่อต้องการ บอกต่อนะครับหรือว่าสอนต่อให้กับเขาทราบว่าวิธีการทำเนี่ยต้องทำยังไงบ้างอันนี้เนี่ย เป็น skill อย่างหนึ่งนะครับเทคนิคเนี่ยเราสามารถที่จะเรียนได้นะครับเพราะว่าเราสอนเราทำมันฝึกทำนะครับแต่ว่าไอเดียนะครับต่างๆที่เราจะต้องมีด้วยนั้นน่ะอันนั้นก็คือจะต้องเป็นประสบการณ์ที่เราต้องออกไปหาครับ ที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยนะครับฝันเป็นจริงได้ที่นี่ครับ